สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ4 เล่มนี้นะฮะความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรด หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วก็นักเทรดฮีโร่นะฮะ วันนี้ผมไปเจอหนังสือ ก็ไปซื้อมาครับที่ออนไลน์นะซื้อมาจาก Amazon มานะครับเห็นว่า มีบทหนึ่งน่าสนใจครับเขาพูดถึงความเชื่อของ Top trader นะครับเลย เอาหัวข้อมาแล้วก็ ตีความให้ท่านฟังนะฮะ หนังสือชื่อว่า The Consistent Trader นะครับ นักเทรดที่มีความสม่ำเสมอนะฮะ วิธีสร้าง ระบบเทรดผู้ชนะและก็ เป็นนายเหนือจิตใจตัวเองเพื่อที่จะสร้างกำไรให้มันมีความยั่งยืนในการ เทรด forex นะฮะ ผมเองก็ไม่เทรด forex นะแต่ว่ามันก็ประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับสำหรับการเทรด ตลาดไหนก็ตามนะครับมาดูครับ23ข้อเลยนะฮะ 1เขาจะมีความรับผิดชอบ ต่อการตัดสินใจของตัวเองครับไม่ว่าผลการเทรดจะออกมายังไงนะ อันนี้สำคัญมากข้อแรกครับสำนึกรับผิดชอบสำคัญมากครับ หาหุ้นได้เอง รับผิดชอบ การตัดสินใจได้เองนี่เป็นสิ่งที่สุดยอดเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกของการเทรดนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถหาหุ้นได้เองนะผมว่าอย่าเทรดเลยครับเสียดายเงินนะฮะ ทำงานบ้านได้เองหาหุ้นได้เอง ตัดสินใจได้เองนี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ 2มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับเป้าหมายว่า จะเทรดไปเพื่ออะไร ต้องการประสบความสำเร็จขนาดไหนต้องมีครับ 3 เชื่อว่าการเทรดเป็นเกมของสถิติครับและก็ เข้าใจเรื่องของ positive expectancy อย่างดีครับ สถิติก็คือว่าเน้น เกมยาวครับจำนวนครั้งที่มากพอนะครับแล้วก็ เอาค่าเฉลี่ย คือทำมากพอและได้ค่าเฉลี่ยที่เป็นบวกครับ โดยเฉพาะ positive expectancy ก็คือว่าพูดง่ายๆคือ cut your loss short แล้วก็ let your profit run นะครับพูดง่ายๆคือตัดขาดทุน เป็น1กำไรเป็น3เท่าตามการตัดขาดทุนครับอย่างน้อยนะคือกำไรเป็น3เท่าของการตัดขาดทุนเป็นอย่างต่ำครับแบบเนี้ย เรียกว่า positive expectancy ครับคือ กำไรเนี่ย ต้องได้มากกว่าการขาดทุนครับยิ่งมากยิ่งดีครับใคร มีระดับมีสัดส่วนที่ มากๆนี่คนนั้นจะมี positive expectancy นะฮะ 4. เขาเชื่อในความกล้าเสี่ยงครับ แล้วก็กล้าบริหารความเสี่ยงครับ เพื่อที่จะให้ได้ผลการเทรดตรงตามเป้าหมายที่ต้องการรับใช้เป้าหมายที่เขาต้องการนะฮะ 5. เขาเชื่อว่าถ้าเทรดต่างตลาด คุณต้องใช้ต่างวิธีการครับ 6. เขาเชื่อว่า ถ้า จะบรรลุเป้าหมายการเทรดได้ เขาจะต้องจริงจังเรื่องของการ position sizing ครับ ไม่ใช่จุดเข้าซื้อครับเนี่ยสำคัญเลยนะ ข้อนี้ กว่าที่คือมือใหม่มักจะสนใจเรื่องของ entry ครับ แต่มืออาชีพเขาจะจริงจังเรื่องของการบริหารความเสี่ยงก่อน position sizing ให้เป็นก่อนนะฮะ 7. เชื่อว่าตัวเองมีท่าไม้ตายที่สามารถทำเงินชนะตลาดได้ ข้อนี้มันจะล้อไปกับ ข้อ 3 นะครับ คือ ระบบเขาเนะ่ะ ท่าไม้ตายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของจุดเข้าซื้อจุด การหาหุ้นนะ การหาหุ้น การระบุจุดซื้อ การระบุเรื่องของ risk reward ต่างๆ เนี่ย ในระยะยาวแล้วจากสถิติแล้วเนี่ยเขาชนะตลาดแน่นอนครับนะฮะเขาต้องเชื่อแบบนั้น แล้วก็ใช้ได้จริงนะมีการ back test ที่ดีนะฮะ 8. เขาเชื่อในเรื่องของจุดเข้าซื้อที่เรียบง่ายครับ คือจุดเข้าซื้อจะ fix พูดง่ายๆ fix คือ จะ breakout ก็ break จะ dip ก็ dip หรือใช้คู่กันแต่ว่าควรเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนำ อีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าทำทั้งสองอย่างนี่ ถ้า จากประสบการณ์เองนะ ถ้าคุณใช้ทั้ง breakout และ dip เนี่ย ตีกันครับ ตีกันแล้วก็ คุณจะมีหุ้นให้เล่นเยอะ คุณจะมีหุ้นให้เข้าเยอะมากครับ มันทำให้ อะไรเดีย มันหว่านแหแทนที่จะเป็นการแบบเจาะจงนะฮะนี่เป็นปัญหานะครับ ดังนั้นเลือกเอาสักอย่างที่คุณชอบ ถ้าจะ dip ก็ dip ให้ dip สัก 80%แล้วก็ค่อย breakout 20%มันเนี้ยนะ ถ้าคุณ breakout ก็ breakout 80%แล้วก็ dip แค่20%พอมันจะได้ มีการ weight ที่ไม่ตีกันนะฮะ 9 แต่เขาเชื่อในครับ การออกที่ซับซ้อนนะครับ การออกจากการเทรดนะพูดง่ายๆนะครับ คือ 1 คือคุณต้องมี initial stop loss ครับ คือ stop loss ระดับไหนที่คุณต้องตัดขาดทุนครับนะฮะ และก็ มี เป้าหมายของการ take profit ครับ มี การ trailing stop ด้วยถ้าราคาหุ้นมันทำได้ดี แล้วก็ คือถ้าหุ้นมันวิ่งบวกดีเนี่ยคุณต้องมีการเลื่อนระดับ stop loss ตามครับ ไม่ใช่ว่าตั้งระดับตัดขาดทุนที่เดิมแล้วก็ ไม่สนใจแบบนี้ราคาอาจจะวิ่งลงมากลับมาเท่าทุนแล้วขาดทุนได้นะครับ ต้องมีการปรับตามนะครับ แล้วก็มีการ ใส่ใจเรื่องของ risk reward ครับ ที่จะ ทำให้เขาแบบ พูดง่ายๆคือว่าคุณต้องคำนวณ risk reward ที่เข้าใจง่ายนะฮะ จะได้เอาไปปรับใช้ในการหาจุดออกจุดเข้าที่ดีนะฮะ แล้วก็เขาจะใช้เรื่องราวของ time stop เลยคือถ้าซื้อไปแล้วราคาไม่ไปไหนเนี่ย กำหนดให้กี่วัน กี่แท่งถ้าไม่ถึงตามนั้นต้องออกครับพวกนี้ต้องชัดเจนนะครับชัดเจนโดยเฉพาะ ผมว่านะ จากประสบการณ์เองนั้น ผมมองว่า อันดับแรกนี่คุณต้องมีระดับ เป้าหมายในการ take profit ชัดเจนก่อน ขั้นต่ำอยากได้เท่าไหร่ คือถ้าคุณเลือกแบบหนึ่งแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องยอมเสียอีกแบบหนึ่งสมมุตินะ ถ้าคุณอยากจะ เอากำไรระดับ 3 เท่าของการตัดขาดทุนสมมติคุณตัดขาดทุน 5% กำไรคุณก็เอาสักประมาณ 15-20% สมมติผมให้ 20% นะเป็น 5 เป็น 3 5 เท่าเลย 4 เท่าเลยนะ คือว่า ถ้าคุณ fix การ take profit ที่ 20% ก็อย่าได้ไปเปลี่ยนว่าจะต้อง run trend เป็น 50% 100% นะ เพ <laughs> ราะว่าในสุดแล้ว ตีกันนะตีกันตีกันแล้ว กลายเป็นความมั่วครับเดี๋ยวเอาหา ราคาวิ่งไปดีวิ่งสวนทางลงมาแทนที่คุณจะ take คุณก็ ยื้อซื้อเวลาให้มันแบบลงมาโดน stop loss แบบนี้ผมไม่ใช่ ผมเจอละผม เป็นไปได้นะต่อไปผมจะทำคือผมจะ fix เลย fix ระดับ take profit ถ้าถึงเป้าหมายสมมติ 20% ผมล็อกเลย หลุดมา ขาย <coughs> ถ้าไปต่อผมก็ trailing stop ตามแบบเนี้ยจะดีกว่า การที่แบบ ยืดหยุ่นครับยืดหยุ่นในแง่ที่ว่า ตอนแรกก็จะเอาสัก 50% สักพักไม่เอาละเดี๋ยวจะต้อง take ก่อนละกันแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าคุณไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ที่ชัดเจนนะฮะ10เชื่อในการทนรวยครับ เขาจะเชื่อในการทนรวยคือ let profit run ได้กำไรมากสุดนะฮะ11เขาเชื่อในการตัดขาดทุนไวครับหุ้นผู้แพ้จะตัดขาดทุนไวมากนะครับ12เขาจะ คำนวณ risk reward ratio ก่อนเทรดเสมอนะฮะ13เขาเชื่อว่าตัวเองจะขาดทุนมากกว่ากำไรครับ เห็นไหมครับเขานี่ดีมากนะคือ เขาจะเชื่อว่าตัวเองต้องขาดทุนครับมากกว่ากำไรครับต้องเจอการขาดทุนมากกว่าได้กำไรครับแต่ เขาจะยอมรับได้ตราบใดที่ expectancy เขาคือกำไร ที่เขาได้มันก้อนใหญ่กว่าที่ขาดทุนครับ โดยเฉพาะอะไรครับกำไรเป็น3เท่าของขาดทุนนี่เป็นสิ่งที่เขา fix ไว้เลยเขายึดไว้เลยเท่านี้ ถ้าขาดทุนแต่ว่าเสียหายไม่มากแต่กำไรได้มากกว่าขาดทุนหลายเท่าเนี่ยเขาเอาครับเขายอมขาดทุนฮะ เขาไม่งอแงนะฮะ14เขาเชื่อว่า เขาต้องพัฒนาจิตใจครับ พัฒนาจิตใจให้เท่าทันตลาดครับ จิตใจสำคัญ มากนะครับเขาไม่ได้เป็นแค่ว่าศึกษาแค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวแต่เขาต้องพัฒนาเรื่องของ psychology ด้วยนะฮะ16เขา เชื่อว่าการเทรดที่ดีต้องทำแบบ ทำธุรกิจครับไม่ใช่งานอดิเรกครับ17เขาเชื่อในการบันทึกการเทรดอย่างละเอียดนะฮะ18เขาจะมีการรีวิวมีการมอนิเตอร์ กลยุทธ์การเทรดของตัวเองครับ19เขาเชื่อว่า ตัวเขาเองแหละ เป็นปัจจัยสำคัญครับ ที่มี ความสำคัญต่อความสำเร็จครับ20เขา เชื่อมั่นในการเตรียมตัวก่อนการเทรดครับก่อนเทรดต้องเตรียมตัวให้ดีทำการบ้านให้ดีครับ21เขาจะใส่ใจครับ ทั้งจิต และก็ กายนะฮะคือใส่ใจทั้งภายนอกและภายในคือพยายาม ทำจิตให้ปลอดโปร่งครับแล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนะฮะ22เขาจะใส่ใจในการ ใช้ชีวิตนอกเหนือจากการเทรดครับไม่ใช่ว่าเทรดอย่างเดียวนะแต่ต้อง ใช้ชีวิตเที่ยวอยู่กับครอบครัวอะไรที่มันสมดุลนะฮะไม่ใช่ว่าเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะ23ครับ เขาเชื่อว่าการเทรดเป็นเกมครับ การเทรดเป็นเกม มันเป็นเกมอย่างหนึ่งครับ มันต้องมีกฎครับ กฎเพื่อที่ทำให้เขา เป็นผู้ชนะเพื่อที่ทำให้เขาไม่ตกเป็นฝ่ายแพ้นะฮะนี่เป็นทั้งหมดครับ23ข้อที่ผมคัดมาจากหนังสือ The Consistent Trader นะครับ มีขายที่ Amazon นะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะท่านสามารถที่จะ ลองไปซื้อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ